หูชุดดำทำธุรกิจสีขาว <Wow. S 1> บนโลกออนไลน์ <Yeah. S 1> แชร์กระชุยไลฟ์กระจายส่งแสงสว่างนำทางผู้คนกค <Yeah. S 1> ที่มันไม่ดีเราก็คงต้องฉีดให้มันขาดไปซ <Yeah. S 1> อนฟรีให้ด้วยใจเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ แมหมดออนไลน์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  เดอะเมจิกอะคาเดมีวันนี้มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้พาทั้งครูทั้งโคช้ชนะศาสตร์ทางด้านความงามและการทำกรตลาดออนไลน์มาขึ้นรับรางวัลอันทรงเกียรติรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีค่ะรางวัลเวิร์กคลาสอวัดและก็ยังมีหลายๆคนที่ได้รางวัลอะไรคะเอเชีย a าร์อว d ลดเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนจะออกไปสร้างคุณค่ากับสังคมออกไปช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องความไม่มั่นใจความสวยความงามและคนที่ขาดในเรื่องของ พลังงานที่จะสร้างเรื่องดีๆสร้างเรื่องบวกๆสู่กับประเทศไทยวันนี้พวกเราให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำแบบไม่หยุดเพื่อให้ประเทศไทยของเรานะได้เป็นหนึ่งในท็อปเอเชียในเรื่องของด้านความงามและรางวัลแบบนี้จะส่งต่อกับคนที่รู้จักเราใครรู้จักเราเขาจะโชคดีมากขอบคุณเวชีนะคะเวอร์คลาสบอร์ดในวันนี้มากค่ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณทีมงานขอบคุณลูกค้าขอบคุณคะแนนโหวต ขอบคุณเสียงโหวตนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์เสียงโหวตจากกลุ่มลูกค้าที่วันนี้นะคะให้แบรนด์ของเราค่ะแมมดออนลไลน์หรือว่า The Magic Academy ได้รับรางวัลมากกว่า30รางวัลในงานนี้ค่ะ <Yeah. S 1> เราสัญญาเราจะทำให้ดีที่สุดถูกไหมคะใครเจอเราคนนั้นโชคดี